สวัสดีครับนว่านครับ รับหน้าที่เป็นผู้กำกับในโปรเจกต์นี้ครับ จริงๆ ไม่ได้จบสายภาพยนตร์มานะครับ จบสถาปัตย์นะครับ แล้วก็ทำงานเป็นสถาปนิกมา10 กว่าปีครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ผันตัวเองมาทำเป็น Production House ครับ ประวัติการทำงานคร่าวๆก็คือ ในช่วงแรกที่ทำ Production House ครับสตูดิโอเราถ่ายทำเกี่ยวกับการทำ Pre-wedding การทำ Production House ที่เกี่ยวข้อง และก็ support งานแต่งงาน จนช่วงที่ YouTube เริ่มจะมีบทบาทในโซเชียลมีเดียเนาะสตูก็รับงานผลิตสื่อผลิตคอนเทนต์ แล้วก็ทำช่องของตัวเองครับใน YouTube อีก part หนึ่งที่ทำบ่อยขึ้นในช่วงหลังก็คือเรื่องของการให้ความรู้แล้วก็อบรมเรื่องของการผลิตสื่อลงโซเชียลมีเดียครับผม โดยเฉพาะอย่างยิ่งความเข้าใจในการผลิตสื่อที่ต้องบอกว่า สมัยก่อนกับสมัยนี้ไม่เหมือนกันเนาะเราเติบโตมากับยุคทีวี ซึ่งปัจจุบันนี้จริง ๆ แล้วเนี่ยมันเปลี่ยนไปเรื่องของการผลิตสื่อลงสื่อโซเชียลมีเดียที่สมาธิและก็วิธีการดูของคนก็ไม่เหมือนกัน ฉะนั้นความรู้ตรงนี้ก็น่าจะสามารถแบ่งปันกับทุกคนได้อย่างสนุกนะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับนี่ครับ ชื่อณัฐพงษ์พงษ์สมบัติครับ ชื่อเล่นชื่อนัทครับ ในกองถ่ายนี้ผมรับหน้าที่เป็น cameraman ครับ ซึ่งในกองถ่ายเนี้ยมันจะมี cameraman มี 2 คน ก็คือคนหนึงจะรับผิดชอบเรื่องของภาพสวยงาม อีกคนหนึงจะรับผิดชอบเรื่องของ dialogue บทพูดให้ครบถ้วน ผมจะรับหน้าที่เป็นดูแลเรื่องของความสวยงามครับอ๋อแล้วก็อีกมุมหนึ่งที่ผมรับผิดชอบก็คือมุมสูงของโปรเจกต์นี้ครับ เป็นมุม Bird Eye View เป็นมุมที่ถ่ายกดลงมาเห็นถนนเห็นภูเขาเห็นสภาพแวดล้อมต่างๆ ซึ่งมันจะต้องเก็บความสวยงามของด้านบนที่ทุกคนอาจจะไม่ได้เห็น งานนี้ปกติแล้วผมจะถ่ายเป็นเกี่ยวกับคอนเทนต์ใน YouTube อะครับ มันจะสั้นง่ายแล้วก็ทำได้หลาย ๆ คลิปต่อหนึ่งวัน ยิ่งถ่ายในสตูยิ่งถ่ายในพื้นที่ที่ไม่ได้ขยับมากก็จะง่ายมาก แต่พอเราถ่าย 1 เราถ่ายด้วยนอกสถานที่เนาะแล้วเราก็มีเวลาค่อนข้างที่จะจำกัด แล้วเราต้องได้เน้นมุมสวยด้วย มันก็จะค่อนข้างละเอียด แล้วก็ต้องซีเรียสกับการทำงานมาก ๆ ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออาจารย์ดรสุภารดาประภาวงศ์นะคะ ชื่อเล่นชื่ออาจารย์มะเหมี่ยวค่ะ ค่ะ ก็สมัยปริญญาตรีก็จบจากคณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์นะคะ เอกภาพยนตร์และภาพถ่ายเนาะ แล้วก็เรียนปริญญาตรีอีกใบของคณะมนุษยศาสตร์ มนุษย์อิงที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงนะคะ แล้วก็ป.โทเรียนที่คณะนิเทศศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เรียนเกี่ยวกับการสื่อสารการแสดง แล้วก็ปริญญาเอกเรียนที่คณะวารสารศาสตร์และสื่อสารมวลชนมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์สาขาวิชาการสื่อสารมวลชนค่ะ โปรเจกต์นี้ได้รับหน้าที่เป็นตั้งแต่รับโครงการมานะคะ ตีโจทย์แล้วก็วางแผนเรื่องการถ่ายทำทั้งหมดเลยค่ะ ใช่แล้วก็เป็นคนเล่าเรื่องเองด้วยเพราะว่าเรื่องราวมันเป็นสิ่งที่เราเรียบเรียงมาแล้วมันน่าจะง่ายกว่าในการเล่าเรื่องเองค่ะ จริงๆแล้ว ต้องบอกก่อนเลยว่าตอนแรกเข้าใจผิดว่าที่นี่เป็นสันทรายที่ตรงแม่โจ้หรือเปล่าค่ะแต่ว่าก็หา pain point ได้อย่างหนึ่งตรงที่ว่าคนอาจจะเข้าใจผิดเนาะว่า SanSai Phrao เนี่ยเป็นสันทรายแม่โจ้เหมือนที่เราคิดหรือเปล่าดังนั้น point นี้ก็เลยเป็น point สำคัญที่เราจะต้องชี้แจงให้คนดูทราบว่าที่นี่คือ SanSai Phrao ไม่ใช่สันทรายที่เป็นอำเภอในเมืองเชียงใหม่ค่ะ จริงๆแล้วต้องการทำสื่อเพื่อประชาสัมพันธ์เนาะให้เห็นภาพรวมว่าที่นี่มีสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญยังไงบ้างแต่กระนั้นเชื่อว่าน่าจะมีคนที่ไม่ติดตามทุก episode จนจบก็เลยอยากจะสร้างตัวที่เป็นแบบสื่อ PR พิเศษแค่1ตัวตัวเดียวมาแล้วก็อยากจะให้มันมีความสากลนะคะคืออาจจะไม่ต้องใช้ภาษาหลักๆในการเล่าเรื่องซึ่งเรื่องนี้เราเอาเรื่องของเพลงเข้ามาช่วยในการเล่าเรื่องแล้วก็จะทำให้ Mood and Tone ภาพของ SanSai Phrao เป็นในรูปแบบของเมืองแห่งความสุขสงบและดนตรีประมาณนี้ค่ะ อันนี้ บอกตรงๆเลยว่าตอนแรกมีความบังเอิญมากคืออยู่ๆก็ไปซื้อผลิตภัณฑ์ของเขาแบบในอินเทอร์เน็ตอะแล้วก็เขามาส่งของที่บ้านแล้วก็แบบเฮ้ยพี่คนนี้หล่อดีแต่ก็ไม่ได้อะไรแต่อยู่ๆก็หาโจทย์อะค่ะว่าจะเอาอินฟลูเอนเซอร์คนไหนมาเป็นพระเอกในเรื่องของเราดีแล้วพอเปิดว่าแบบ top influencer ของเชียงใหม่ขึ้นเลยจ้าเป็นแบบพี่ปอพลดลเนาะแล้วก็แบบเห็นว่าเฮ้ยเขาทำงานแบบสายอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมรักในความเป็นสีเขียวรักในความเป็นเมืองเชียงใหม่รักชุมชนแล้วก็ช่วยเหลือผู้คนเยอะมากเลยก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นตัวแทนสำคัญในการเล่าเรื่องครั้งนี้ได้ค่ะ พี่ปอน่ารักมากๆเลยค่ะและค่อนข้างจะทุ่มเทให้กับเรื่องนี้เนาะแล้วเขาก็ช่วยดูหลายๆอย่างว่าเฮ้ยอะไรที่มันเหมาะสมกับความเป็นชุมชนแล้วก็เรื่องของเสียงดนตรีแล้วก็เขาเป็นคนที่รักต้นไม้อย่างที่บอกคือเขามีความสุขมากที่ได้ไปถ่ายทำในวันนั้นอะไรเงี้ยค่ะ ค่ะก็เมื่อก่อนก็เคยทำงาน Production House มานะก็ดูแลเกี่ยวกับการวางแผนโปรดิวเซอร์ทั้งหมดนะคะแล้วก็เคยทำงานเขียนบทเนาะแล้วก็เป็นผู้ช่วยผู้กำกับก็เคยแล้วก็คือดูแลภาพรวมทั้งหมดแล้วก็เคยเขียนบทให้กับงานขายอะไรต่างๆนะคะแต่ว่าพอย้ายสายตัวเองมาเป็นสายอาจารย์นะคะก็เลยได้มาดูแลเกี่ยวกับการรับใช้สังคมก็จะเป็นการทำสื่อเพื่อประชาสัมพันธ์ชุมชนหรือโครงการดีๆอะไรหลายๆอย่างซึ่งก็ได้ทำงานของ U2T ที่เป็นงบของกระทรวงอวเนาะที่ให้มหาลัยเข้าไปดูแลตำบลต่างๆนะคะก็มี U2T ของท่าศาลาดอยหล่อเมืองนะแล้วก็ป่าแดดนะคะแล้วก็ยังมีโปรเจกต์อื่นๆอีกหลายอันที่เป็นสายรับใช้สังคมค่ะ
สวัสดีครับ ชื่อนนทนดลธนันนะครับ ก็คือว่าผมจะรับบทเป็น cameraman นะครับ ก็ส่วนของผมจะเป็นการดูแลเรื่องของเสียง แล้วก็ความสมบูรณ์ของบทครับผมตามที่ผู้กำกับได้วางไว้ ก็รู้สึกว่างานมีความยากเหมือนกันครับ จะเป็นเรื่องของงานภาพเรื่องของเวลาของสถานที่ต่างๆ ที่เราไม่สามารถควบคุมได้ครับ แล้วก็จะเป็นเรื่องของเสียงรบกวนต่างๆ ที่อยู่ในชุมชน แล้วก็เสียงของผู้คนที่เขาไม่ได้อยู่ในสายงานนี้ครับ ก็จะมีการแบบพูดติดๆขัดๆกันบ้างอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นงานยากเหมือนกันครับ ส่วนนี้
เมื่อกี้แนะนำตัวกันไปแล้วเนาะมาดูกันดีกว่าว่าโปรเจกต์นี้ตอนทำงานร่วมกันเนี่ยเราประสบกับปัญหาอะไรบ้างนะครับทุกคน
อันนี้ก็แชร์ประสบการณ์กันก่อนเนาะตั้งแต่แบบต้นทางจนถึงปลายทางออกมาเป็นโปรเจกต์เลยใช่ไหมคะ
ได้ครับผมโดยที่งานนี้เนี่ยทุกคนอาจจะเบื่อที่อาจารย์น้ำเหมียวเป็นพิธีกรแล้วเดี๋ยวผู้กำกับจะเป็นคนชวนเล่าชวนคุยดีกว่าครับอยากรู้จุดเริ่มต้นเลยดีกว่าพอได้โปรเจกต์มาเนี่ยอาจารย์มีวิธีคิดยังไงครับที่วางแผนออกมาให้หน้าตาของ product เราเป็นอย่างนี้
จริงๆแล้วตอนแรกนี่เป็นโครงการของนักวิจัยรุ่นใหม่รับใช้สังคมนะคะซึ่งต้องทำงานบริการวิชาการที่มีผลกระทบสูงแปลว่าทำแล้วมันจะต้องเป็นประโยชน์กับชุมชนจริงๆแล้วก็มช.เนี่ยเขามี connection กับตำบลสันทรายอำเภอพร้าวจังหวัดเชียงใหม่ดังนั้นเหมือนกับเราล็อก SPACE ว่าเราต้องไปทำที่นี่แล้วเราก็หาข้อมูลคร่าวๆอะค่ะโดยการอย่างแรกเลยเปิด Google Map ปรากฏว่าเปิดเข้าไปเฮ้ยมัน
ไม่ใช่อย่างที่คิดไว้
ไม่ใช่ คือหมายถึงว่า location มันน้อย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวนี้คนรุ่นใหม่อ่ะเขาชอบไปเที่ยวกันเองเนาะแบบขับรถไปเที่ยวกันเองหรืออะไรเงี้ยดังนั้นแบบสิ่งที่ปรากฏใน Google Map ก็เป็นสิ่งสำคัญ ก็เลยมองว่าเฮ้ยเรามาช่วยเรื่องเกี่ยวกับการเข้าถึงเกี่ยวกับ Google Map ไหมแล้วก็ผลิตสื่อที่เกี่ยวกับการ PR การท่องเที่ยวในชุมชนนั้นๆ เพราะว่าทางมหาลัยก็ได้พาเราไปลงสนามกันก่อนไปคุยกับชาวในชุมชนทีมงานบริหารต่างๆ ซึ่งเราก็เห็นปัญหาอะไรต่างๆ แล้วภาพที่ไปอะค่ะคือไม่ได้คาดหวังว่ามันจะสวยเขียวแล้วสงบขนาดเนี้ย
จริงๆต้องบอกคุณผู้ชมงี้ว่าเราไปถึงแล้วเราประทับใจมากเพราะว่าบ้านเมืองที่เราไปเจอเนี่ยมันสดมากๆมีความเป็นชุมชนเล็กๆน่ารักน่ารักและที่สำคัญคือเป็นชุมชนที่อยู่กับธรรมชาติจริงๆอ่ะงั้นผมเป็นคนถามดีกว่าหลังจากที่อาจารย์วางแผนไว้ระดับหนึ่งแล้วพอไปลงพื้นที่จริงๆแล้วเนี่ยไปเห็นของจริงมาแล้วเนี่ยได้มีการปรับเปลี่ยนแผนการทำงานไหมปรับบทปรับนู่นนี่นั่นไหมเพื่อให้มันสมบูรณ์
ใช่ เอาจริงก็เยอะอยู่ค่ะเพราะตอนแรก list มาแบบเป็นแบบเกือบ20ที่เนาะแต่พอเราไปดูของจริงอะตัดไปมันก็จะเหลือเป็นหลักสิบแทนอะไรเงี้ยเนาะแล้วเราก็ จากที่เคยทำงานที่อื่นมาบางที่เราก็อยากจะเล่า1ที่1 episode ไปเลยถ้ามันมีอะไรที่แบบเยอะมากเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าอันเนี้ยเลือกที่จะว่าจัดเป็น grouping ดีกว่าเป็นเที่ยวเชิงศิลปวัฒนธรรมเป็นเชิงสุขภาพแล้วก็เกี่ยวกับวิถีธรรมชาติเนาะแล้วก็เป็นเกี่ยวกับ facility ต่างๆไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเป็นตลาดหรือว่าธุรกิจชุมชนก็เลยจะแยกออกเป็น episode ต่างๆดังต่อไปนี้เนาะแล้วก็อย่างที่บอกว่าเราอยากจะ PR แบบสั้นๆง่ายๆด้วยก็เลยอยากจะให้มันเป็นเหมือนแบบมีหนังสั้นซึ่งอันนี้เป็นเขาเรียกว่า CinematicMusic นะคะก็คือเป็นเหมือนกับเล่าเรื่องด้วยเพลงแล้วก็เป็นอารมณ์ความรู้สึกจากภาพแล้วก็ใช้ภาษาไม่เยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะในการเล่าเรื่องก็คือจะเข้าถึงคนทั่วโลกได้
ใช่ครับเดี๋ยวถามทีมเราบ้างดีกว่าเราคุยกันอยู่2คนเริ่มเหงา
ตากล้องเชิญค่ะ
ถามเรื่องความสวยงามดีกว่าวันที่เราไปถ่ายผมถามพี่นัทอย่างนี้ว่าพี่นัทประทับใจจุดไหนเป็นพิเศษครับ
ต้องบอกก่อนว่าผมรับหน้าที่2อย่างเนาะก็คือภาพพื้นก็คือปกติที่เราถ่ายแล้วก็ภาพมุมสูงที่ผมรับผิดชอบเนาะแอบประทับใจค่อนข้างซะส่วนใหญ่เลยแหละเพราะว่าหนึ่งด้วยวันที่เราไปถ่ายเราตื่นเช้ากันมากมันตอนที่ขึ้นไปเราไม่ได้คาดหวังอะไรเลยเราก็แค่รู้สึกว่ามันเช้าแล้วก็แสงเช้าเราที่รู้ว่ามันสวยที่สุดแล้วล่ะแต่ครับสิ่งที่มันเซอร์ไพรส์คือช่วงที่เราไปมันไม่ได้ช่วงหน้าหนาวอ่ะแต่มันมีหมอกที่แบบสวยอ่ะ ถ้าทุกคนดูในวิดีโอมีมุมสูงแล้วมีหมอกมีเมฆลอยต่ำๆแบบ
สวยมาก
เหนือภูเขานิดเดียวเนี่ยคือแบบมันเป็นอะไรที่แบบ
ๆฟินฟิน
มันที่เหลือมันคือมันกำไรแล้วครับมันที่สุดแล้ว
อ่ะถามพี่นนท์มาดีกว่าใน part ของการพูดคุยกับชาวบ้านเนี่ยประทับใจเทปไหนที่สุดประทับใจตอนสัมภาษณ์หรือพูดคุยกับใครเป็นที่สุดครับ
ก็ตัวผมนะครับที่ประทับใจมากๆก็จะเป็นคนในชุมชนที่เป็นคนพาเราเที่ยวนะครับก็คือ
พี่รักหน่อย
ใช่ครับผมก็พี่รักหน่อยจะเป็นคนที่พาเราไปเที่ยวแล้วก็แนะนำที่ต่างๆก็คือแบบเป็นกันเองมากแล้วก็แกดูแลเราดีทุกอย่างเลยครับ
งั้นอีกคนที่ประทับใจคือพี่เจเนาะ
ใช่ ใช่ครับพี่เจ
ถูกอันนี้เป็นคนชี้เป้าบอกเลย เพราะว่าตอนแรกเราหาข้อมูลมาจาก Google เนาะ เราไม่ได้รู้ในบางที่ที่แบบมันยังไม่ปรากฏใน Google เลยอะไรเงี้ย ดังนั้นเขาก็เป็นคนชี้เป้าให้เราว่า
ครับ
เอ้ย SanSai Phrao มีของดีที่เยอะกว่าที่เราเห็นในสื่อโซเชียลอีกอะไรเงี้ยงั้นเดี๋ยวหนูสรุปภาค pre-production ของหนูให้ท่านผู้ชมฟังก่อนเนาะว่า อย่างที่บอกตอนแรกมีโจทย์มา แล้วก็เราก็ตีโจทย์อาจจะเจอของจริงที่ไม่เหมือนอย่างที่คิด หรือว่าเจอของจริงที่แบบเฮ้ยว้าวกว่าที่คิดหรืออะไรเงี้ยหลาย ๆ อย่างรวมกัน แล้วก็ไอตอนเขียนบทCinematicMusic อะค่ะ ตอนแรกก็วางไว้คร่าวๆมากเลยแหละ แต่ว่ารู้สึกว่าอยากให้มันเข้ากับประเด็นสังคมในตอนนี้จริงๆด้วยว่าเหมือนกับคนที่ดราม่าอย่างเงี้ย สุดท้ายแล้วคำตอบก็คือความสุขที่ SanSai Phrao หรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย ก็คืออยากจะชี้เป้าให้เขาว่าที่เนี่ยเป็นที่ที่จะนำมาซึ่งความสุขได้แล้วก็เลยเล่าเรื่องเป็นแบบว่าพี่ปอแบบเจอกับปัญหาโควิดอะไรต่างๆ
ครับ ครับ
แล้วเขาก็ได้เจอกับสิ่งที่ spark ให้เขารู้สึกว่าอยากจะไป แล้วเขาก็ออกเดินทางแล้วก็
ครับ ครับ
เพื่อที่จะไปหาอะไรสักอย่าง แต่ว่าระหว่างทางนั้นน่ะก็ได้เจอกับความสุขใน SanSai Phrao แล้วก็จุดสุดท้ายนั่นแหละก็คือสิ่งที่เขาตามหา แต่ว่ามันอาจจะไม่ใช่สถานที่นั้นก็ได้ แต่มันอาจจะเป็นความรู้สึกที่
ครับ
อยากจะตามหาอะไร
ก็นามประธรรมหรือว่า abstract นิดนึงให้คนดูไปคิดต่อในบทสรุปของการทำงาน ลงไปตรวจดูเอาบทจากอาจารย์เอาความต้องการของอาจารย์มาดูเปลี่ยนนะเป็นการไปสำรวจหน้างานแล้วก็ปรับบทอีกครั้งหนึ่งในส่วนของการทำงานก็แบ่งเป็นหลายส่วนนะครับผมทำงานค่อนข้างจะหลายวันฉะนั้นผมจะแบ่งเป็นส่วนๆอย่างนี้ส่วนแรกคือการวางแผนเนาะ
Part survey
คือ รับโจทย์จากทีมจากอาจารย์จากหัวหน้าโครงการมาแล้วก็ไปดูของจริงใช้เวลา
แล้วก็ลงไปดู
survey ระดับหนึ่งเสร็จแล้ววันถ่ายงานเนี่ยก็ต้องแบ่งเป็นอีกหลายๆวันเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยอย่างช่วงเช้าๆแสงสวยเนาะเราก็อาจจะต้องใช้หลายๆเช้านิดนึง ช่วงเย็นพระอาทิตย์ตกภาพสวยๆเนี่ยก็ต้องใช้หลายๆเย็นฉะนั้นก็ต้องวางแผนเดินทางมาให้ดีเพื่อให้การเดินทางมาแต่ละครั้งได้ภาพในช่วงเวลาที่สวยที่สุดกลับไป
ใช่เพราะเอาจริงทุกที่อ่ะพระอาทิตย์ขึ้นและพระอาทิตย์ตกสวยทุกที่เลยเงี้ยเนาะ
ใช่ครับผมคุณผู้ชมเห็นเราถ่ายภาพสวยๆนะจริงๆแล้วเนี่ยเราถ่ายคิวพิธีกรนะจริงๆ1วันแต่การจะเก็บภาพสวยๆกลับมาฝากในทุกๆ episode เนี่ยใช้เวลานานมาก
เขาถามสาย technical term กับนว่านดีกว่าอันเนื่องมาจากเราเป็นร้านเช่ากล้องด้วยใช่ไหมคะในการจะเลือกถ่ายแบบสวยๆงามๆแบบเนี้ยเราใช้กล้องอะไรเลนส์อะไรบ้าง
ได้ครับ ใช่ครับ
อยากจะบอกว่ากล้องดีมันก็ดีครับแต่ว่าจะถ่ายออกมายังไงให้ดูสวยมันอยู่ที่มุมมองของแต่ละคนมากกว่าใช่ครับ
ก็ให้นึกง่ายๆว่าถ้าเราต้องถ่ายกว้างเราควรต้องใช้ เลนส์หรืออุปกรณ์ที่มันค่อนข้างที่จะ รับกับสถานที่ของเราที่เราถ่าย
คืออย่างตอนเล่าเรื่องนะครับผมอย่างผมพ่วงกับตอนลำดับภาพสุดท้ายเนี่ยเราก็พยายามจะเล่าให้1 moment สมมุติว่าผมจะเล่าเรื่องทุ่งนาเนี่ยก็อยากจะให้มีภาพให้ครบให้คนดูดูแล้วเพลินรู้สึกสวยไม่ว่าจะเป็นทั้งมุมแคบมุมกว้างอย่างพี่นัทเล่าหรือแม้กระทั่งมุมสูงแต่ว่าสำคัญคือจะต้อง match timing ให้ถูกต้องนะให้เป็นภาพนี้เป็นช่วงเช้าก็ต้องเป็นช่วงเช้าเหมือนกันให้คนดูคล้อยตามและที่สำคัญก็คือการบริหาร mood and tone ของภาพให้รู้สึกว่านี่คือเทปการท่องเที่ยวนะดูสวยและทำยังไงให้อยากไปฉะนั้นหน้าที่ของพวกเราก็คือเล่าเรื่องออกมาแล้วทำให้ดึงดูดคนให้อยากไปให้ได้ไงครับสุดท้ายนี้ถ้าสมมติคุณผู้ชมดูอยู่กำลังจะวางแผนผลิตสื่อในลักษณะนี้ ในมุมของอาจารย์มีอะไรจะแนะนำบ้างครับ
ถ้าส่วนตัวเขานะคะก็คิดว่าข้อมูลสำคัญมันจะมาจากของจริงก่อนว่าเรามีของดีอะไรแต่บางทีเนี่ยการใส่ fiction หรือเรื่องราวที่น่าสนใจบางอย่างอย่างที่เราเล่าเรื่องเป็นเหมือนพี่ปอเข้าไปเนี่ยที่จริงพี่ปอเขาไม่ได้เกิดเรื่องราวแบบนั้นแหละแต่ว่าเขามีจิตวิญญาณของความรักชุมชนอยู่แล้วแต่ว่าใส่ความ fiction เข้าไปว่าเขาเจอปัญหาแล้วเขาก็มีคนส่งโปสการ์ดมาให้แล้วก็อยากไปที่นั่นเนี่ยค่ะมันก็จะสร้างความน่าสนใจให้กับเรื่องราวว่าเราอยากจะพาเขาไปที่นี่ได้บ้างอะไรเงี้ยเนาะก็จะทำให้มันน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เกี่ยวกับการจะเล่าเรื่องแต่ละที่เนาะเราเชื่อว่าทุกที่มีเรื่องราวอยู่แล้วแต่ว่า เราจะถามที่ใคร key person คือใครอะไรเงี้ยว่าแบบเฮ้ยเขาเคยมีเรื่องราวว่ามีประวัติศาสตร์มายาวนานคนเขาเชื่อกันว่ายังไงอะไรเงี้ยก็คือเอาหยิบมาเล่าก็จะทำให้แบบเหมือนที่หลายๆประเทศเนาะที่เขาสร้างการท่องเที่ยวแต่ว่ามันมาจากเรื่องจริงผสมกับความ fiction ด้วยหรือว่าเป็นสิ่งที่เราสร้างขึ้นแล้วมันจะนำพาให้นักท่องเที่ยวอยากติดตามหรือว่าตามรอยซีรีส์ตามรอยสื่อที่เราสร้างขึ้นมาเนาะแล้วก็สามารถช่วยส่งเสริมอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวให้กับเราได้ค่ะ
ครับก็ในมุมของผมผู้กำกับผมก็จะแนะนำอย่างนี้ว่าสมมุติว่าเรามีโจทย์จากเจ้าของโครงการเนี่ยหัวหน้าโครงการมาแล้วเนี่ยสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือเอามาถอดเป็นลักษณะการทำงานเพื่อให้ทีมทำงานเพื่อให้สามารถจะเล่าเรื่องอย่างที่อาจารย์ต้องการให้ได้นั่นคือ part หนึ่งอีก part หนึ่งก็ต้องมาศึกษาว่าสุดท้ายแล้ว Final Product ของเราเนี่ยจะเอาไปลงในสื่อแบบไหน เพื่อให้มาวางแผน post production ให้มันตอบโจทย์ ลงไวยากรณ์ให้มันตรงกับสื่อเหล่านั้น เพื่อให้สุดท้ายแล้วเนี่ยความต้องการของหัวหน้าโครงการเนี่ยถูกถ่ายทอดได้อย่างถูกต้องลงไปในที่ที่มันถูกต้องจริง ๆ เพื่อให้คนดูรู้สึกและคล้อยตามจากหัวหน้าโครงการจริงๆมาฝ่ายเทคนิคกันบ้างเรื่องภาพสวยพี่นัทมีอะไรแนะนำครับ
ก็อยากจะแนะนำสิ่งสำคัญที่สุดก็คือเวลาครับ เวลาในการ เราจะไปอยู่ในที่ที่เหมาะสม เวลาที่เหมาะสมกับที่ตรงนั้น บอกได้เลยว่าอำเภอพร้าวนี่เป็นอีกอำเภอหนึ่งที่สวยแล้วก็ มีความชนบท
แล้วก็เหมือนย้อนอดีตเนาะ
ใช่ใช่แล้วแต่ละที่ที่เราไปผมรับประกันได้เลยว่าสวยแบบสวยด้วยธรรมชาติด้วยตัวเขาเอง เราแค่เอาตัวของเราไปวางไว้ในเวลาที่เหมาะสม จุดที่เหมาะสมแค่นี้ผมว่าพอแล้วครับ
พี่นนท์ในเรื่องของความสมบูรณ์มันดีกว่าครับผม
ก็ในการผลิตสื่อนะครับก็เสียงภาพก็ต้องพร้อมครับประมาณหนึ่งเลยแล้วก็ต้องเช็คสภาพอากาศหรือว่าเช็คสถานการณ์โดยรอบด้วยว่ามีอะไรมั่งหรือว่ามีเสียงรบกวน อะไรที่ทำให้แบบไม่สามารถถ่ายคิวพิธีกรหรือว่าคิวงานตรงหน้าได้ครับก็ต้องดูรอบๆพอสมควรหนึ่งครับ
เพราะว่างานอย่างพวกเราเนาะจะมีแค่ภาพสวยไม่ได้นะเพราะว่าเราต้องมีเรื่องของคนเล่าเรื่อง ฉะนั้นความสมบูรณ์ของ dialogue ความสมบูรณ์ของเสียง
งานนี้ก็ต้องขอบคุณแล้วก็มีทีมสายดนตรีด้วยเนาะที่มาดูแลเกี่ยวกับCinematicMusic เนี่ยเนาะก็คือเป็นการออกแบบดีไซน์ แล้วก็มีชาวต่างชาติมาช่วยในการทำแบบ Sound Engineer ด้วยนะคะ แล้วก็นั่นแหละถือเป็นความร่วมมือที่ดีมากๆเลยผสมผสานกันระหว่างการทำสื่อของเรา แล้วก็งาน ศิลปะงานดนตรี แล้วก็แบบธรรมชาติที่สวยงาม แล้วก็คิดว่ามันจะช่วยสร้างแรงดึงดูดใจให้คนอยากมาเที่ยวที่สันทรายพร้าวมากยิ่งขึ้น
สุดท้ายละเดี๋ยวให้อาจารย์ขอบคุณทีมงานเบื้องหลังดีกว่าเราอาจจะไม่ได้เกริ่นในหลายๆคนก็พูดถึงนิดๆหน่อยๆแล้วกันครับผม
ค่ะก็ขอขอบคุณทุกท่านเลยนะคะ สายผู้บริหารที่ให้ความสำคัญกับเรื่องโครงการบริการวิชาการรับใช้สังคมที่มีผลกระทบสูงเนาะเพราะว่ามันจะส่งผลต่อชุมชนและพัฒนาชุมชนได้จริง ๆนะคะ แล้วก็ขอบคุณทีมงานทุกคน แล้วก็สายชุมชนเนาะทีมวิจัยชุมชน แล้วก็ท่านเจ้าอาวาสหรือว่าเจ้าของแต่ละที่ที่แบบให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีน่ารักมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบตามร้านค้าอะไรต่างๆ แบบรอคอยติดตาม แล้วก็โดยเฉพาะแฟนเพจต่างๆของพร้าวอย่างฮักเมืองพร้าวอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีแบบคน follow งานเราเยอะมากเลย แล้วก็หวังว่าจะช่วยกันแชร์ทำให้เป็นการประชาสัมพันธ์ที่ดีให้คนมาท่องเที่ยวที่สันทรายพร้าวของเรานะคะ
ครับผมก็คุณผู้ชมที่ดูคลิปนี้อยู่ถ้าเกิดว่ามีสงสัยอะไรตรงไหนหรือว่าอยากจะให้เรามาแนะนำเทคนิคการทำงานตรงไหนก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะให้อาจารย์น้ำเหมียวมาตอบให้
ได้เลยค่ะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ
ลาไปก่อนนะครับ
ทีมงานทุกคนด้วย แล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมมากๆเลยนะคะ
ยินดีมากๆครับ
หวังว่าการพูดคุยกันวันนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ